วันนี้เป็นการวางทางรถไฟนะครับ บริเวณย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับวันนี้ ก็เป็นย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ แต่ละชุดแต่ละแผนกนะครับ ก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ชุดนี้ก็มีหน้าที่วางทางรถไฟนะครับ บางชุดก็มีหน้าที่เชื่อมต่อเทอร์มิต บางชุดก็มีหน้าที่ นำขบวนไปโรยหินนะครับ บางชุดก็มีหน้าที่ เชื่อมแบบไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับก็เป็นขั้นตอนการวาง ทางรถไฟนะฮะบางวันก็ใช้แมคโครสองตัวนะครับ บางวันถ้าแมคโครติดงานบริเวณจุดอื่นก็ใช้แมคโครตัวเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ